ามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าสิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกเล่า
สนับสนุนโดย Toyota New Vios Make it happen ทำทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น แสบทั้งคู่ ควิกแสบ แสบเข้าเส้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบครับท่านผู้ชมครับวันเป็นวันคืนลอยกระทง
ครับผม นะฮะเมื่อคืนนี้
หลายๆคนก็ไปลอยกระทงกระเทยก็ไปลอยกระเทยกันเยอะนะฮะ
<laughs> กระทงอย่างเดียวสิฮะกระทงอย่างเดียวฮะ
เมื่อวานนี้ กระทงนะฮะท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับเมื่อคืนนี้งานลอยกระทงมีอยู่งานหนึ่งคือทับขวัญรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดนนทบุรีครับ
ฮะ ครับ อืม
บรรยากาศที่สวยงามมาก
ฮะ
ติดกับบ้านพ่อมาดามเนี่ยแหละนะฮะ
นี่นะฮะ
แบบว่าจะสวยงามแบบไทยๆแบบว่าแบบไทยแท้จากเรือนไทยนะครับ
ฮะ
หลังงามแล้วมีกิจกรรมมากมายไม่ว่ามีการเออเรียกว่ามีกิจกรรมกันมากมายเลย
ฮะ มีสอยดาว
ครับการการละเล่นต่างๆแล้วก็อิ่มอร่อยไปกับอาหารต้นตำรับไทยแท้แบบชาววัง
นะฮะ ฮะ ครับผม
ขับกล่อมบทเพลงครับบรรเลงแซกโซโฟนจากเหล่าศิลปินตัวน้อยคุณดูสิฮะ
ฮะ
เดี๋ยวจะมีศิลปินตัวน้อยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ฮะ อื
มาแต่ที่ไฮไลท์ที่วันนี้เราต้องนำเสนอ
ม ครับ
คือเมื่อวานนี้นะครับมีการเอ่อบริจาคมอบสิ่งของและเงินบริจาคให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
ฮะ ฮะ ครับ
หลายๆที่เนี่ยบางทีเราไปช่วยกันต่างจังหวัดเยอะ
อ่า
เราไปช่วยที่อีสานเยอะเราไปช่วยที่ภาคใต้บ้างละเราไปช่วยต่างจังหวัดเยอะเราลืมไปหรือเปล่าครับว่า
อ่า อ่า ลืมนนทบุรี
เขตปทุมธานี
อ่า
นนทบุรีเองน้ำก็ท่วม
ก็ท่วมเหมือนกันนะฮะจากโดยใครครับ
เมื่อวานนี้นะครับบริจาคโดยบริษัท สามหกห้า มหาชนนะครับโดยคุณสุรพงษ์เตรียมชาญชัยเป็นตัวแทนในการมอบเงินบริจาคนะครับโดยมีคุณวิเชียรพุทธวินยูนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นผู้รับมอบมาค่ำคืนนี้
ฮะ อื
นะครับส่วนคุณเองกับมาดามไปไหนมานะฮะ
มฮะฮะ ผมไปนู่นพิษณุโลก
พิษณุโลก
นะฮะ
เราไปพิษณุโลกกันมาไปว่าพระพุทธชินราชมีโอกาสไปลอยกระทงกันมา
เก็บภาพมาด้วย
เดี๋ยวเราดูกัน
อ่าไว้ไว้เดี๋ยวเอามาให้ชมกันนะฮะอ่ะแต่วันนี้นะครับมีเรื่องราวที่ต้องพูดกันนะ
ครับ
และตอนนี้นะฮะน้องแมนนะครับหนึ่งในพิธีกรของเรานะครับได้เดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับไปดูเด็กสี่คนนะครับคุณผู้ชมครับที่รอดจากการทำแท้งเถื่อนของคุณแม่นะครับรวมถึงผู้ช่วยพยาบาลเถื่อนนะฮะนั่นคือคุณโกะที่ตอนนี้เป็นคดีความกันอยู่
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันสดๆเลยครับ
ครับพี่มดครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่นครชัยศรีนะครับจังหวัดนครปฐมครับแล้วก็ยืนอยู่ด้านหน้าของบ้านป้ากันนะครับป้ากันซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณโก้นั่นเองฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในชั้นศาลนะครับในคดีความนั่นเองครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะฮะสภาพความเป็นอยู่ของป้ากันถึงน้องๆอีกสี่คนนะครับซึ่งเป็นเด็กที่รอดมาจากคลินิกทำแท้งที่ป้ากันนั้นเอามาเลี้ยงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปด้านในหาป้ากันดีกว่าครับมา
เพราะว่าเห็นข่าวออกจะมาเอาเด็กไปป้าขอป้ากราบกราบทุก
ไม่โอ้ใหญ่ครับ
คนอย่าเอาไปอย่าเอาไป
เรามาคุยกันมาคุยเฉยๆป้ามาคุยกันมาคุยกันป้ากันไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาคุยเฉยๆป้า
ได้ ป้าอย่าเอาป้าไป
นะมามาคุยกันเฉยว่าถามว่าป้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างอยู่กันยังไงอะไรอย่างงี้เฉยๆไม่มีอะไร
ป้าขอ ค่ะ
ทำไมถึงต้องเก็บเด็กๆน้องๆเหล่านั้นเอาไว้ เลี้ยงเองตอนนี้มีกี่คนนะฮะที่เลี้ยงอยู่
ตอนนี้ที่เลี้ยงเองก็คือมีสี่คน
มีสี่คน
ค่ะก็คือว่าที่เอามาเนี่ยด้วยความรัก
อืม
รักเด็กนี้มาก
ครับ
ที่เขาไม่เสียก็คือว่าแต่พูดว่าก็คือว่าเขามีบุญนะ
อืม อืม
ก็คือว่าเขายังรอดเราก็ขอเลี้ยงเอง
อืมก็คือรักเขาใช่ไหมครับป้าที่เขารอดเอางี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะครับป้าอยากจะเข้าไปดูสภาพความเป็นอยู่ด้านใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นสภาพบ้านนะฮะของประกันนะครับที่เอาเด็กนะครับที่ผ่านการทำแท้งแล้วก็รอดชีวิตเนี่ยเอามาเลี้ยงดูนะฮะ บ้านที่เห็นอยู่นะครับสภาพเนี่ยไม่น่าจะเป็นบ้านคุณมดดำครับเพราะว่าบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้จนหมดนะครับแล้วก็ที่ไม่ยอมสร้างบ้านใหม่นะครับเพราะว่าป้าแกบอกว่าหมอดูทักแกฮะบอกว่าถ้าสร้างใหม่ไฟก็จะไหม้อีกนะครับต้องรอพ้นปีห้าสามไปก่อนนะครับที่สร้างใหม่นะครับป้าแกก็เลยเชื่อนะฮะนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีนักข่าวนะครับบอกว่าป้าเนี่ยนะฮะเอาศพเด็กเนี่ยมาฝังไว้ที่ในบริเวณบ้านอีกหกสิบศพ
หมายถึงว่ามีหกสิบศพอยู่ที่บ้านแห่งนี้
อ่าเขาบอกมาอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าทางน้องแมนจะไปดูด้วยนะฮะ
มีคนมาพูดว่า
ถ้ามีคนมาพูดว่า
มีคนมาพูดว่าป้าเนี่ยป้าเนี่ย
ฝังฝังเด็ก
ฝังเด็ก
ห้า
ฝังเด็กที่ทำแท้งที่ป้าเคยเป็นผู้ช่วย
ห้า
เอาไว้รอบๆบ้าน
ใช่
จริงไหม
จะจะดูไหมคะ ไปดู
ไม่จริงใช่ไหม
จะดูไหม อาจจะให้ขุดทั้งหลุมทุกหลุมก็ได้แต่เราต้องค้นก่อนเพราะว่าเราฝังไว้เยอะ
เยอะมากอ่ะ
เยอะมาก
ลองหลุมนี้สองหลุมนี้เพราะว่าเดือนที่แล้วเดี๋ยวเรามาขุดกันดู
เอา
ทางรายการของเรานะครับก็เลยได้ทำการพิสูจน์นะครับว่ามีศพจริงหรือเปล่านะฮะพอขุดขึ้นมาฮะเดี๋ยวดูนะฮะจะพบอะไรนะครับ นี่นะฮะ ลงไปอยู่ขุดลงไปอยู่ เขาบอกว่าขุดลงไปแล้วพบเป็นนี่ฮะคุณดำฮะเป็นศพสุนัข
อ๋อเป็นศพสุนัข
เออเป็นซากศพสุนัขนะฮะเออไม่ใช่ศพเด็กนะฮะเขาบอกว่าบ้านป้าเนี่ยนะฮะเลี้ยงสุนัขไว้สามสิบกว่าตัว
ไม่ใช่ศพเด็ก อะไรนะฮะ
เลี้ยงสุนัขไว้สามสิบกว่าตัวด้วย ป้าบอกว่าว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าคนนี่นะฮะต่างมีชีวิตเหมือนกันนะครับป้าก็เลยรับเลี้ยงไว้หมด
มันทำอะไรลูก ลูก เนี่ย
เนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะศพ ชื่อเจมด ที่เราเลี้ยงเขาไว้
อืม
ครับ
นี่นะฮะเจ้าชะมด นะฮะขนาดเอาศพหมาขึ้นมาป้าร้องไห้เฉยเลย
คือป้าตอนแรกๆเมื่อทีมงานเราติดต่อเข้าไปเราอาจจะเป็นรายการแรกๆที่เข้าไปบ้านป้าเขา
ฮะ ฮะ
นะครับเราขอป้าเข้าไปป้าเขาคิดว่าพวกเราเนี่ยจะมาเอาเด็กเด็กเหล่านั้นน่ะไปจากเขาเขาก็ร้องไห้บอกอย่าเอาเด็กไปจากเขานะเขาเลี้ยงของเขามา
อ่า อืม อืม อืม
แต่สรุปแล้วบ้านที่บ้านไฟไหม้เนี่ยป้าเขาพูดอยู่อย่างหนึ่งครับว่า
ฮะ
ป้ากันป้ากันรักสุดหัวใจ
รักสุดหัวใจ
สุดหัวใจเลยนะ
สุดหัวใจเลยค่ะถ้าจะเอาไปก็บอกแล้วไงอย่างที่ข่าวลงน่ะขอตายก่อนแล้วก็เอาไปเถอะ
อืม
ไม่ให้
ครับ
ถึงว่านายก หรือฝ่ายใดฝ่ายคุ้มครองเด็กฝ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาลากเอาไป
ครับ อืม
ขอให้ประกันเนี่ยตายซะก่อนแล้วก็เอาไปเถอะ
อืม อืม
ไม่ว่ากัน
เนี่ยนะฮะคุณผู้ดำเมื่อกี้ผู้ดำบอกว่าไงนะฮะ
บางทีที่บ้านนางไฟไหม้บ้านบ้านเขาไฟไหม้เนี่ยนะฮะอาจจะมาจากกรรม
อ่า อาจจะมาจากกรรม
อาจจะมาเกี่ยวกับกรรมที่เขาไปคนไปทำแท้งเด็กซึ่งก็
ฮะ อ่า
ไอ้ตรงนี้มัน มันนานาจิตตังอ่ะพี่หนุ่ม
นานาจิตตังนะฮะ
มันตังว่าที่จริงแล้วไอ้เรื่องการทำแท้งเด็กเนี่ย
อืม
มันเกิดจากอะไรกันแน่
ครับ
มันเกิดจากอยู่ดีบ้านทำไมเขาเขาสร้างบ้านเขาก็ไฟไหม้ไฟไหม้แต่ขนาดนี้คือปัญหาอย่างนี้
อืม ฮะ
เราก็โอเคในในในมุมมองหนึ่งเราก็พอเข้าใจว่าป้าเขาก็ต้องเลี้ยงเนื่องจากหมาสามสิบตัว
ครับ อืม ฮะ
สุนัขนะฮะเลี้ยงไว้สามสิบตัว
อ่า ครับ
เด็กอีกสี่คนอีกสี่ปากสี่ท้อง
อืม อืม
สุนัขอีกสามสิบค่าใช้จ่ายต่อวันวันละเท่าไหร่
โอ้โหก็เขาบอกว่าประมาณหลายก็เดือนหนึ่งเขาบอกเป็นหมื่นสองสามหมื่นอะ
สองสามหมื่นดีไม่ดีจะไม่อยู่เอาด้วย
จะไม่อยู่เอาด้วย
ถ้าวันหนึ่งเด็กต้องเรียน เด็กต้องไปโรงเรียนเด็กจะต้องไปนู่นไปนี่คุณคิดดูสิครับว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโอเคป้าเขาอาจจะมีเหตุผลว่าที่เขาจะต้องไปรับจ้างทำแท้งเนี่ย
อ่า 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 อืม
ก็เพราะว่าจะต้องเอาเงินมาเลี้ยงสุนัขมาเลี้ยงเออ
อ่า
สี่ปากสี่ท้องตรงนี้หรือเปล่า
อ่า อ่าอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะนั่นเป็นเรื่องของกฎหมายต้องไปคุยกันแล้วว่าเขาทำแท้งนี่มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแต่ที่แน่เรื่องราวเหล่านี้มันลิงก์มาฮะเพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะมีท่านสสท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
บอกนะครับว่าต้องมีการแก้กฎหมายแล้ว
กฎหมายต้องแก้ว่า
ต้องแก้นะฮะว่าการทำแท้งเนี่ยต้องมีการทำให้ได้เสรี
คล้ายๆกับประเทศประเทศหนึ่งที่แบบคิดอยากทำเลย
อ่านะฮะบอกว่าวันนี้เนี่ยยังไงต้องขอแล้วต้องขอให้แบบมีการแก้ไขนะฮะแต่ก็มีอีกฝ่ายหนึ่ง
โอ้โห
บอกว่าไม่ได้ทำแบบนี้มันผิดจรรยาบรรณไปนิดนึง
อย่างนี้สนุกกันเลยใครคิดอยากจะทำแท้งแท้งปุ๊บท้องปุ๊บแท้งท้องปุ๊บแท้งหรือเปล่า
แน่นอนนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าวันนี้มี
อ้าว
สองท่านที่จะมาคุยกับเรา
ครับ
ท่านแรกนะฮะจะเป็นท่านสสที่ออกความคิดนี้
ครับ
กับอีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นอาจารย์ชื่อดัง
ใครครับ
ดรเสรีดรเสรี
โอ้โหวันนี้เรียกว่าคุณแม่มาเลยนะฮะคุณแม่มาเลยนะฮะ
กระจุยแน่ นะฮะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ครับ สี่สองหนึ่งเก้าหกเก้า
ครับ
อยากจะรู้ความคิดเห็นของท่านผู้ชมครับกับบอกเก้าเล่าสิบว่าความคิดเห็นของท่านผู้ชมเองคุณมีความคิดเห็นยังไงส่งกันเข้ามาเดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบครับ
ครับผม
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ